ลมโบกโชยโปรยพลิ้วพัด
บ้านเดี่ยวชั้นเดียว
พาหัวใจล่องลอยไปตามใบไม้ของความงามล้อลมพัดพากิ่งไหว
สองห้องนอน สองห้องน้ำ พื้นที่ หนึ่งร้อยตารางวา
นวลอมรร่อนบินขาวคลอเจ้าดวงดอกไม้
ติดถนน
สักคุณนาโพบินเคียงคู่สู่คอ
เส้นหลักทางเข้าหมู่บ้าน
เพราะที่นี่มีรักหัวใจก็พลอยเบ่งบาน
อยู่ที่
เพราะที่นี่อ่อนหวานฉันจึงได้เจอความหมายเพราะที่นี่มีเธอที่เป็นที่พึ่งแห่งใจ
บ้านกุดกว้าง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น
เพราะเธอคือความหมายเหนือชีวิตฉัน
เนื่องจากตัวบ้านตอนนี้ ไม่มีคนอยู่
ไม่ว่าอยู่ที่ไหน
พื้นที่รอบๆบ้านก็อาจจะ
หัวใจเฝ้าคอยติดตามไม่ว่าร้อนว่าหนาวลึกในหัวใจอิ่มเอม
รกไปสักหน่อย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบริเวณ
อาจจะอดจะหิวก็ยังร่าเริงเบิกบาน
ในบ้าน
ด้วยใจฉันประสานแนบเคียงใจเธอ เพราะว่าเธอคือรักฉันจึงทุ่มเทหมดใจ
ก็รอบๆข้างนอกบ้านก็
เพราะเธอคือดอกไม้ที่งามล้ำในจิตฉัน
เป็นติดกระจก เป็นกระจก
เพราะว่านี่คือเธอผู้เดียวที่ฉันต้องการผู้ที่ให้ฝันหวานงดงามเรื่อยมา
ประตู กระจก หน้าต่างก็ มีเหล็กดัดเรียบร้อย เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็มีมะนาว
เพราะที่นี่มีรัก
มีกล้วย
หัวใจก็พลอยเบ่งบานเพราะที่นี่อ่อนหวานฉันจึงได้เจอความหมายเพราะที่นี่มีเธอที่เป็นที่พึ่งแห่งใจ
ข้างๆบ้านก็มี มีบ้าน
เพราะเธอคือความหมายเหนือชีวิตฉัน
หลังใหญ่
เพราะว่าเธอคือรัก
มีต้นมะนาว
ฉันจึงทุ่มเทหมดใจ
ลูกดกเลย
เพราะเธอคือดอกไม้ที่งามล้ำในจิตฉัน
หน้าบ้านก็จะมีต้น
เพราะว่านี่คือเธอผู้เดียวที่ฉันต้องการ
ไม่รู้ว่าต้นไทรหรือว่าต้น
ผู้ที่ให้ฝันหวานงดงามเรื่อยมา
แต่ว่า ใบสวยมาก
เพราะที่นี่มีรัก
อีกฝั่งก็เป็นต้น
หัวใจก็พลอยเบ่งบานเพราะที่นี่อ่อนหวานฉันจึงได้เจอความหมายเพราะที่นี่มีเธอที่เป็นที่พึ่งแห่งใจ
ต้นปีบ ก็ พื้นที่ นอกเหนือจากการปลูกบ้านแล้วก็ยังเหลืออีกเยอะ
เพราะเธอคือความหมายเหนือชีวิตฉัน
สามารถที่จะทำอะไรได้อีกหลายอย่าง
เพราะว่าเธอคือรักฉัน จึงทุ่มเทหมดใจ เพราะเธอคือดอกไม้ที่งามล้ำในจิตฉัน
ใครสนใจก็ อยาก มีบ้านที่
เพราะว่านี่คือเธอผู้เดียวที่ฉันต้องการ
ราคาเบาๆ บรรยากาศเงียบสงบ ก็ทักมาได้เลยนะครับ